ดูด้วยนะมันขึ้นด้วยนะสวัสดีครับ พอดีเมื่อกี้ถ่ายแล้วมันหลุดไปผมจะเปิดให้ดูสองกระสอบ รองเท้ามันเข้าแล้วนี่ก็ช่วงหลังสงกรานต์แล้วจะเงียบๆหน่อยช่วงนี้ ก็ไม่ต้องกลัวเงียบกันทั้งประเทศแหละเพราะว่าโควิดมันระบาดค่อนข้างหนักแล้วมันติดกันง่ายด้วยการขายมันจะน้อยลงแล้วก็มันเป็นช่วง สงกรานต์เนี่ยมันเป็นจริงๆเดือนเมษาปีแล้วผมปิดทั้งเดือนเลย แต่ว่าเดือนเมษาปีนี้ก็มีส่งของมาได้ก็เป็นเขมรบางเจ้าเขมรบางคนก็ซักไม่ได้ผมคัดไว้เต็มโรงเกลือเลยตามกูดังเลยแต่ไม่มีคนซักคนซักติดโควิดไปบ้าง อะไรบ้างก็เลยส่งมาได้น้อยก็ก็ส่งว่าแต่ก็ส่งมานะแต่จริงๆนี่ก็คือทยอยส่งมาจากหลังสงกรานต์นี่ก็ประมาณห้าหกร้อยคู่แล้วใช่ประมาณห้าหกร้อยคู่แล้ว ก็ทยอยมาเรื่อยๆยังไม่ยังไม่ได้ขายขายไปลูกค้าวิดีโอคอลไปสองเจ้าแค่นั้นเองเพราะว่าช่วงนี้มันเงียบไงสงกรานต์กับ เอ่อสงกรานต์ช่วงเมษาทั้งเดือนจริงๆต้องปิดปีแล้วปิดปีนี้ไม่ได้เปิดอยู่ ปีนี้ได้เปิดอยู่หลังสงกรานต์มีของปีแล้วไม่มีของเลย ส่วนต้นเดือนพฤษภาก็ยังเงียบๆอยู่แต่เดือนพฤษภาก็จะดีขึ้นการขายผมจะเปิดให้ดูสองกระสอบนะร้านพี่ชัชพี่น้ำส่งก็ขึ้นหน้าจอเลย ราคาส่งร้อยห้าสิบส่งห้าสิบคู่ขึ้นไปนะครับราคาขายก็ไม่ขายเนี่ยอย่างรุ่นพวกนี้มันเป็นแบรนด์เนมอยู่แล้ว มันเป็นแบรนด์เนมอยู่แล้วพวกนี้ก็จะขายค่อนข้างแพงมันมันจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่สำคัญหรอกรุ่นเก่าบางทีมีราคากว่ารุ่นใหม่เยอะเลย เป็นรองเท้ารุ่นหายากแต่ว่าต้องเลือกให้ดีเพราะรองเท้ามันเยอะครับแล้วแต่คนที่ชอบว่าไปขายแบบไหน ผมไม่แนะนำนะขายออนไลน์ขายไลฟ์สดมาเรื่องรองเท้าให้ผมอะถ้าไม่ได้ขายไลฟ์สดแบบหลากหลายก็ ก็พยายาม ของผมมันจะเหมาะหน้าร้านร้านใหญ่ๆที่เขาตัดไปไอ้ไลฟ์สดมันจะกลุ่มเล็กๆมันจะเพาะกลุ่มมันจะเลือกแค่ทรงกีฬาผมขี้เกียจบางทีก็จะบอกว่ามัน มาหาก็ไม่ได้ไม่ได้นี่คือไลฟ์สดไม่ไม่เหมาะคือเอาง่ายๆว่าเป็นพวกหน้าร้านอะไรอย่างงี้มากกว่าอ่ะดูต่อไอดัส จะเป็นติดยี่ห้อแบบครับเบอร์มาตรฐานนะจะเบอร์สี่สิบสี่สี่สองแค่นั้นนะใครหาเบอร์สี่ สี่สามสี่สี่สี่ห้าอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องมาหาร้านผมเลยไปไหนไปหาที่ไหนก็ได้แต่ไม่ต้องมาร้านผมเพราะว่ามันจะไม่มีเบอร์ขนาดนั้นมันจะมีเป็นรอบๆบางคู่แค่นั้นเองมามาก็ไม่ได้เลือกกันเป็นจำนวนแต่มาตรฐานสี่สิบสี่สี่สองนี่มันมีอยู่แล้วคือมาตรฐานผู้ชายแค่นั้นเอง สี่สามก็มี แต่ว่ามันก็จะน้อยกว่ามาตรฐานหลักๆอ่ะ ดูที่เบอร์ ยู เค เป็นหลักแล้วผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะมันเอาเป็นว่าถ้าเขียนใต้ลิ้นมันเป็นเลขคู่แล้วกันนะ เบอร์ไหนเบอร์นั้นแล้วกันอ่ะไนกี้ ไอดัสนะครับตอนนี้ สี่เอ็ด คุณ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 ดูคลิปผมเนี่ยคุณก็คำนวณนะผมพูดเบอร์เนี่ยประมาณเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเบอร์ตอนนี้ประมาณสี่สองดูด้วยตาเปล่าเลย ความยาวผมว่าอากาศความยาวตัวนี้ประมาณสี่สองเนี่ยนะไอดัสเนี่ยนะ ตัวนี้สี่สอง คนที่ชอบพูดเรื่องนี้อ่านี้สี่สิบเนี่ยไอดัสรุ่นเนี่ยสี่สิบพื้นเต็มนะ สี่สิบ ไนกี้เนี่ยไนกี้กีฬาเนี่ย สี่สิบเอ็ดเนี่ยเห็นนะ ไม่ขาดไม่เย็บหน้าเท้านะ หมายถึงหน้าเท้านี้ร้านเราจะไม่ขาดนะตัวนี้ประมาณสี่สิบ น้ำดูนะ
สี่สิบ
อ่าสี่สิบ ไนกี้นะครับ ไนกี้ ตัวนี้ประมาณสี่เอ็ด
เออไม่ใช่สี่
ผูกเชือกหน่อยเอากระดาษออกนะ ให้ดูเรื่อยๆครับจะเปิดให้ดูประมาณสองกระสอบ
ตัวนี้สี่สามไม่บอกสี่เอ็ด
สี่สิบสามเลยเหรอ ว่าผมยังพลาดเลยอ่ะตัวนี้ก็ประมาณสี่สาม ไอ้ร้านรุ่นพวกนี้แพงนะครับ บางคนเฮ้ยรุ่นเก่าๆไม่เป็นไม่ถ้าไม่เป็นแนะนำว่าอย่าอย่าอย่าขายเลยเพราะว่าเพราะว่าเก่าๆอ่ะบางรุ่นเนี่ยอย่างเช่นเราหยิบมามันอยู่ที่การเลือกของแต่ละคนด้วยผมพูดพูดไม่ถูก เพราะว่าถ้าไม่เป็นเราต้องศึกษาดูให้ดีก่อนแต่ว่าถ้าไม่เป็นแนะนำให้เลือก เอ่อแบรนด์ไปขายแล้วกัน แบรนด์ที่รู้จักแล้วทรงที่เราชอบแล้วกัน อย่ามาถามรุ่นใหม่ถ้าจะขายรุ่นใหม่ผมคงไปขายมือหนึ่งเลย <laughs> ดีกว่าผมว่า เออรุ่นใหม่ๆไม่มีเราไปขายมือหนึ่งดีกว่าผมว่า บางทีมันขาดเราเปิดเจอมีตำหนิผมต้องมาเปิดก่อนไง บางคนบอกพี่ผมอยากไปเปิดกระสอบแบบอย่างเงี้ยเลยไหมที่พี่เลยนะไม่ต้องมาครับผมเกลียดรอ <laughs> ผมเกลียดรอผมเปิดผมต้องมาดูตำหนิมันเสียเวลา ไม่เข้าใจจะมาดูเปิดทำไม อ่ะไนกี้ รองเท้ายังไงก็ต้องมาดูเองอยู่แล้วผมไม่ได้ว่ายกให้ยกไปอะไรคุณก็คือคุณมาเลือกด้วยตัวเองอ่ะมันจะเปิด คือมันหมายถึงว่าหมายถึงว่าลูมีคน บอกว่าจะคอมเมนต์มาบอกว่าจะมาขอเปิดเนี่ยไม่ต้องมาเปิดมันเหนื่อย ผมจะดูตำหนิอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมีตำหนิเอาเหรอ เสียไปคู่หนึ่ง จะไม่ให้มัน ไนกี้นะครับ เฮ้ยอันนั้นอันแยก ใช่ใช่เนี่ยเบอร์สี่สิบไอดัส แวนไลสกอต ตัวนี้ประมาณสี่เอ็ด ตัวนี้หุ้มข้อของพูม่านะครับผม ประมาณสี่เอ็ดอย่างเงี้ย แต่หุ้มข้อรุ่นแพงๆนะรุ่นเมื่อกี้แพงนะ บางคนไม่รู้เรื่องขายไม่เป็นเนี่ยคัดออกเฉยแล้วไม่รู้เรื่องก็เสียเปรียบคนที่คัดเป็นนะ สี่สิบสอง อันนี้สี่สิบเปียอะไรใหม่เยี่ยมเลย ไอดัสนี่ประมาณสี่สิบ แล้วจะเป็นแบรนด์เนมหมดเลยตัวนี้เป็นไนกี้นะครับไนกี้ นี่เบอร์ประมาณสี่สองสี่สาม อันนี้ก็เป็นรุ่นแพงตัวนี้ก็แพง ตัวนี้แพงอยู่ ไนกี้เหมือนกันเบอร์ประมาณสี่สิบเมื่อกี้ อันนี้เกาหลี โอ้เอาออกขึ้นไหม ตัวนี้ไม่เอา ไอดัส ไอดัสหนังรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะแต่แพงนะครับ ใครเล่นรองเท้าไม่เป็นนี่ผมให้คำว่า เป็นรองเลย ถ้าเป็นรองมากเลยอ่ะคือว่ามองแล้วเป็นรุ่นเก่าเราไม่เอาเนี่ยคัดออกก็ เป็นรองเป็นรองสุดกูเลย ไปลองคนคัดเป็นคนคัดเป็นเขาได้ราคาตัวนี้ขายสี่ห้าร้อยนะ แต่ว่าจะคนจะซื้ออะไรหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่การขายแต่ละคนไม่เกี่ยวกับพ่อค้าหรือไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นอยู่ตลาดที่คุณหาถ้าคุณอยู่ในตลาดไลฟ์สดคุณก็แคบๆแค่นั้นนะแต่ถ้าคุณไปขายตามตลาดเปิดท้ายตลาด ดังๆหรือว่าอะไร วัยรุ่นเดินเขาจะรู้แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มออนไลน์คุณตั้งไปเถอะ บางที อยู่กลุ่มไลฟ์สดยิ่งไปเลยไลฟ์รอบเดียวสองรอบไม่มีคนซื้อคุณนี่คิดว่าขายไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอก คือการขายมันต้องเป็นหน้าร้านต้องอะไรหลากหลายมากกว่า ต้องมีหน้าร้านก่อนที่จะไปขายไลฟ์สดพูดง่ายๆถ้าไปไลฟ์สดเลยเป็นรอง แล้วผมก็ไม่ได้อะถ้าบอกจะเอาไปไลฟ์สดนี่ผมก็ไม่รู้แต่ว่าตั้งเพจขายเนี่ย มันต้องมีรองรับด้วยผมแนะนำว่าต้องรองรับด้วย ตลาดเปิดท้ายด้วย เข้าใจไหมครับก็คือตลาดเปิดท้ายแล้วคุณถึงไปค้างเพจขายด้วยขายหน้าร้านด้วยอย่างเงี้ยคุณรอดเมื่อไหร่ก็รอดเขาทำอย่างนี้กันหมดแหละคนที่ขายเก่งๆอ่ะ ไอ้ดาร์ทรุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะ รุ่นนี้สภาพเต็มด้วยนะดูดิ เนี่ยไอ้ดาร์ทไงแหละครับจะรุ่นเก่ารุ่นอะไรเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแหละ แล้วเบอร์ก็มาตรฐานนะเบอร์ใหญ่ด้วยนะ เบอร์ใหญ่เบอร์มาตรฐานด้วยนะ เจอตำหนิผมก็โยนไปที่ผมไม่พูดอ่ะนี่เบอร์สี่สิบ โอเค อุ๊บ อืม เอาละครับอีกกระสอบหนึ่ง คือรองเท้าอ่ะเวลาคัดอ่ะผมแนะนำให้คัดแบรนด์เนมไปอย่างเดียวเลยรุ่นเก่ายิ่งมีราคาคุณจำไว้แต่ห้ามขาดห้ามเย็บหน้าเท้าข้างบนอ่ะบนหน้าเท้าห้ามขาดห้ามเย็บ แค่นั้น คุณจะขายได้เลยแล้วต่อยอดให้ดีแล้วคุณคัดน้อยบางที ตัวเลือกมันก็น้อยลงตามที่คุณคัด คุณต้องต่อยอดให้ได้พูดง่ายๆผมมีลูกค้าประจำเยอะนะจริงๆนะแต่ถ้าไม่เจอโควิดเนี่ยบางที นัดกันวันเดียวไม่สามารถ ไม่สามารถนัดลูกค้าได้นะผมบอกไว้ก่อน ถ้าโควิดมันซาลงหรือขายดีอ่ะ เอาตรงๆของพวกนี้ไม่เหลือหรอก ไม่ได้ไม่ได้โกหกนะผมพูดจริงๆเพราะสมัยก่อนอ่ะ ก่อนที่โควิดมันจะระบาดอ่ะ ผมนัดลูกค้าข้ามอาทิตย์อ่ะ ใครโทรมาวันศุกร์นี้ต้องไปเอาวันอังคารวันพุธอ่ะคิวมันเยอะ แต่นี่มันก็เป็นตามเศรษฐกิจนะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอาไปแล้วขายไม่ได้มันทุกอย่างมันมันขายลำบากหมด แต่ว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วจากวันนี้เขาจะเริ่มเปิดประเทศแล้ว วันที่หนึ่งพฤษภาคมเปิดประเทศแล้วนะใครอยากจะขายก็ มาลองดูนะครับ ขายส่งตามราคาข้างบนเลยอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาให้มันเปลืองค่าน้ำมันค่าน้ำมันแม่งโคตรจะแพง ลิตรละสามแปดสี่สิบบาทแล้วสามแปดสามเก้าแล้ว ค่าน้ำมันวิ่งมาหาผมอยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นไกลๆอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากจะมาผมก็ไม่ว่านะ ผมไม่ได้ว่านะผมแค่พูดให้ฟังเฉยนั่งอยู่บ้านแล้ววิดีโอคอลเพื่อนกันในไลน์แล้วเลือกทีละคู่เหมือนกันรองเท้ามันก็เยอะเหมือนกันพี่น้ำเขาก็จะเป็นคนวิดีโอคอลแล้วหยิบให้จริงๆลูกค้าประจำผมวิดีโอคอลหมดแหละแต่ถ้าใครอยากจะมา ไม่กลัวเปลืองค่าน้ำมันก็ตามใจผมไม่ได้ว่าสายยานครปฐมติดกรุงเทพเนี่ย ติดกรุงเทพเลย อยู่เขตศาลายาติด ติดกรุงเทพติดทางตลิ่งชันทางนี้เลยทางนครศรีทางนี้ปัดเข้ามาทางศาลายาอยู่ต้นๆไม่ใช่อยู่ในเมืองนครปฐมทางนู้นไม่ใช่นะ มาที่ตั้งหมู่บ้านพิกัดหมู่บ้านไดมอนด์วิวได้เลย อ่ะเนี่ยไนกี้เห็นไหม ไนกี้ ก็ยังเป็นไนกี้ คือมันเป็นแบรนด์หมดอะ ร้านผมว่าแบรนด์เกรดพวกนี้ใครบอกว่าเฮ้ยไปโรงเกลือถูกกว่าลองไปหาให้ผมด้วย ลองไปหาดูนะ ถ้าเทสซีดีเยอะก็ลองไปหาดูนะครับโรงเกลือแม่งโคตรแพง โรงเกลือส่งแพงกว่าผมแล้วกันนะร้อยกว่าบาทหมดอะ แม่งไม่มีหรอก ร้อยกว่าบาทหมายถึงว่าร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบางคู่สองร้อยยี่คุณไปเจอสภาพเต็มๆอย่างเงี้ยสองร้อยยี่นะจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ผมไม่ได้สนใจรุ่นใหม่ไปซื้อของใหม่มาขายเลยอย่ามาขายรองเท้ามือสองเลยเชื่อผม บางที การคัดของแต่ละตัวเอ่อการคัดของตัวเองอ่ะมันอยู่ที่การคัดของตัวเองว่าเราเลือกแบบไหน เนี่ยพื้นต่ำพื้นเนี่ยแบบต้องแบบให้รู้สึกถึงรองเท้ามือสองเลยตัวนี้สี่สาม Nike Air Max ก็บางคนมาถาม Air Max อย่างเดียวผมไม่มีนะ Air Max น่าจะส่งสามสี่ร้อยคุณก็ลองไปหาตามโรงเกลือแล้วจับเอานะโรงเกลือก็จะส่งแพงๆอยู่แล้ว นี่ไอเกรดพวกนี้ผมส่งอยู่ร้อยห้าสิบโรงเกลือขายส่งอยู่ประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยยี่นะแบรนด์เนมไม่ขาดไม่เย็บหน้าเท้าไม่มีหรอกนะเบอร์ใหญ่ๆอย่างนี้ด้วย เบอร์ผู้ชายอย่างเดียวด้วยเบอร์ผู้หญิงผมก็มีเบอร์ผู้หญิงนี่เพียบเลยแต่ก็ขายไปหมดแล้วนะไม่เหลือแล้วนะบางคนบอกไม่ชอบเบอร์ผู้หญิงก็แล้วแต่แต่ว่าผมขายไปเรียบแล้ว ขายผสมผสานนี่แหละเพราะเบอร์ผู้หญิงมันจะก็แบรนด์เนมอย่างเดียว แต่ ทรงกีฬามันจะค่อนข้างเยอะแค่นั้นเองแล้วก็จะเป็นพวก Stan Smith อะไรเงี้ย อันนี้ไนกี้เอ้ยไอดัสโทษที Fila Superstar Nike Superstar เบอร์สี่สิบ Adidas เบอร์สี่เอ็ด Adidas เบอร์สี่เอ็ด ถ้าเห็นตรงเนี้ยจะเปิดมาเนี่ยเป็นเบอร์มาตรฐานหมดเลย Skechers Adidas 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 Skechers Adidas นะครับ Fila
แบรนด์ล้วน
ฮะ
แบรนด์ล้วน
มันเป็นแบรนด์ล้วนไงแบรนด์ล้วนเลยพี่น้ำบอกแบรนด์ล้วน
ยี่ห้อดังๆ
แต่รูปแบบก็มาเลือกกันอีกทีหนึ่ง จอแดน หืม คลาร์ก แม่ยี่ห้อของคลาร์กเลย พูม่า อันนี้ก็เป็นจอแดน จอแดนนี่แพงนะรองเท้าเก่าเลยไหมรองเท้าแพง ดี จี ดี จี คาวินคา รู้จักไหมคาวินคา ตัวไหนที่เสีย ไอดาร์ตัวนี้ก็รุ่นใหม่ แต่ว่า พี่น้ำชอบใส่พวกเด็ก
อืม
ไนกี้ ไอดาร์ เฮ้ย ไอดาร์
หกนาที
โอ้โหแบรนด์เนมหมดเลย
อุ้ยสวย
อันนี้เราคัดว่าเนี่ยจำไม่ได้เนี่ย ไนกี้
สวยจัง
บาส ซุปเปอร์สตาร์นะครับเบอร์เมื่อกี้ที่หยิบมา ลืม ลืมว่าตั้งกล้องอยู่ ไนกี้ บางคนว่าเอ้ยรอบนี้ไม่เหมือนรอบนั้นรองเท้ามันมาห้าร้อยคู่ห้าร้อยแบบคุณเลือกมาเองแล้วกัน คือผมให้สิทธิ์เลือกเองอยู่แล้วไงร้านอื่นไม่ได้มาให้เลือกหรอกไม่มีใครให้เลือกหรอก คุณไปเขมรแม่งก็ไม่ให้เลือกแล้วแพงกว่านี้ด้วยเกรดพวกนี้นะเกรดผมนะ
ยกกอง
ไม่ใช่คุณ เข้าใจว่า คือรองเท้าอ่ะมัน มันเกรดกลุ่มรองเท้าเนี่ยผมส่งอยู่เท่านี้แต่เขมรที่โรงเกลือส่งอยู่ประมาณร้อยแปดสิบแล้วก็ผมถูกกว่าคุณจะไปโรงเกลือคุณจะเสียค่าน้ำมันไปเอารองเท้าที่มันแพงกว่าก็ตามใจในเกรดนี้นะ แต่ถ้าใครจะข้ามรุ่นไปถึงไอ้ไนกี้อยากได้ Nike Air Max เดียวไปโรงเกลือเลยส่งอยู่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยคุณไม่เอาเลย เบิร์ดแวนผมก็ส่งอยู่ร้อยเก้าสิบเบิร์ดเบอร์เบิร์ดเบิร์ดแวนเบอร์ใหญ่ขึ้นก็คือหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี้ย จะบางคนมาขอเบอร์เก้าเบอร์สิบเดี๋ยวไม่ต้องมาไม่ต้องมาถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมา เพราะว่ามันรองเท้ามือสองคำว่ารองเท้ามือสองจะเจาะแยกขายอย่างเดียวมันไม่มีหรอกคุณมาคุณคัดให้คุณก็มาคัดเองว่ามันคุณได้จำนวนส่งเปล่าคือคำว่าส่งไง อยากได้รุ่นนู้นรุ่นนี้ไม่ต้องถามไม่ต้องมีมันไม่มี ไปที่ไหนมันก็ไม่มี เพราะเขาไม่ได้แยกขายก็ข้อที่หนึ่งคือคุณต้องดูแล้วก็คุณมาดูเองว่าคุณคัดได้จำนวนส่งเปล่าให้ได้จำนวนส่งคุณจะเอาแบบไหนเป็นเรื่องเรื่องของลูกค้า ขายนี่แม่งโคตรชัวร์แล้วผมให้เลือกนี่โคตรชัวร์สุดแล้วต่างจังหวัดไม่ต้องมาไม่ต้องมีวิดีโอวิดีโอคอลเลือกด้วยตัวเองทีละคู่เหมือนกันหยิบให้ดูทีละคู่เอาก็เอาถ้าไม่เอาก็ผ่านหยิบคู่ต่อไปขึ้นมาเรื่อยๆวิดีโอคอลผ่านทางไลน์แค่นี้โคตรชัวร์แล้ว ถ้าใครบอกว่าร้านผมไม่ชัวร์นี่แม่งกูไม่รู้จะพูดไงแล้วก็คือขายชัวร์ที่สุดแล้วไม่มีร้านไหนให้นั่งคัดหรอก ในเกรดในเกรดพวกนี้เขาจะนับให้คุณเนี่ยยกนะยกกระสอบเท่านั้นเลยไม่มีเอางี้ให้มันจบจบ บางคนมาอยากได้กระสอบคู่สามสี่ร้อยไม่ต้องหรอกมันไม่มีหรอก ถ้าคิดจะยกกระสอบเกรดสองร้อยสามร้อยผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าซื้อรองเท้าคู่ละสองสามร้อยแล้วคุณมายกกระสอบแม่งโคตรโง่
อืม
คุณคัดเถอะแม่งร้อยกว่าขึ้นเนี่ยคุณคัดเถอะบางทีเกรดผมเนี่ยร้อยกว่าแม่งส่งอยู่สามสี่ร้อยสองร้อยกว่ามีแล้วแต่ไม่รู้อ่ะผมรู้ว่ามีลูกค้ามาตัด จากร้อยกว่าไปส่งสองร้อยกว่าเยอะมากเอาไปตัดส่งผมไม่รู้ส่งที่ไหนแต่ผมไม่ได้ยุ่งเรื่องลูกค้าลูกค้ามาคัดอิสระแค่นั้นเองคัดให้ได้จำนวนส่งคือห้าสิบคู่ขึ้น แค่นั้นถ้าร้อยคู่จะอยู่ที่ร้อยสี่สิบโอเคแค่นี้แหละไม่มีแล้วเปิดกระสอบให้ดูสองกระสอบแค่ขายแบบชัวร์ๆนะ ร้านผมชัวร์สุดคัดเองคัดเองเจ๊งเองอ่ะ คัดเองรวยเองก็แล้วแต่ลูกค้าแค่นั้นเองแค่นี้แหละไม่มีอะไรละร้านพี่ชัชพี่น้ำเบอร์โทรขึ้นให้แล้วใครสนใจก็มาทักเลยหลังสงกรานต์มีของอยู่เยอะ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ปกติเมื่อไหร่แล้วคำนวณแล้วจะมาเนี่ย พอถึงตอนนั้นคุณจะเป็นรองพวกร้านประจำระวังให้ดี เพราะฉะนั้นคำนวณการขายดีโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม จบ